สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านสบายดีนะครับเราขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรเราเดินในนิมิตในการสร้างสาวกตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์ แล้วก็คริสตจักรของพระเจ้า เรามีกระบวนการมี process ที่จะพาพี่น้องไปสู่การเติบโตและเกิดผลที่ชัดเจน เรามีระบบนะครับพี่น้องที่รักครับที่จะพาพี่น้องไปสู่การเติบโต จะพาพี่น้องไปสู่การเรียนรู้ในน้ำพระทัยยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องครับคริสตจักรมีนิมิตเรามีนิมิตมีวินัยแล้วก็มีทททคือทำทันทีแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ไปสู่การเติบโตเกิดผล เรามีกระบวนการที่นำวิญญาณผนวกคนสร้างคนแล้วก็ส่งคนอธิษฐาน take care แชร์ชวนดังนั้นพี่น้องครับสำคัญที่สุดก็คือว่าในทุกสัปดาห์ เราจะมีกลุ่มเซลล์ดังนั้นเนื้อหาสาระของบทเรียนของกลุ่มเซลล์ตัวนี้สำคัญเพื่อจะตอกย้ำพี่น้องในการที่เราจะเดินในนิมิตในการสร้างสาวกจำเป็นที่เราจะต้อง perform จำเป็นที่เราจะต้องโฟกัสแล้วก็ใส่ใจในกลุ่มเซลล์เพราะว่ากลุ่มเซลล์จะนำเราทั้งหลายทุกคนได้ทบทวนถ้อยคำทบทวนพระสัญญาของพระเจ้า พี่น้องครับทบทวนคำเทศนาพระพรของพระเจ้าในอาทิตย์ที่ผ่านมาในแต่ละอาทิตย์ในระหว่างสัปดาห์เพื่อถ้อยคำของพระเจ้าจะอบอวลอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนครับพี่น้องที่รักครับ พี่น้องครับในกลุ่มเซลล์ในกระบวนการของกลุ่มเซลล์ก็คือเราคิดถึงสามอย่างคือหนึ่งรักตัวเองรักพระคำแล้วก็รักผู้อื่น รักตัวเองเราก็คิดถึงเรื่องของระบบของการเฝ้าเดี่ยวพี่น้องครับเรื่องของความสัมพันธ์ความผูกพันที่เรามีต่อพระเจ้ามีต่อคริสตจักรมีต่อพี่น้อง พี่น้องครับแล้วก็เรื่องของการรีเช็คชีวิตของตัวเองในเรื่องของความบาปเพราะความบาปเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเติบโต เป็นที่ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า เราก็ต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันในกลุ่มเซลล์นะครับพี่น้องครับให้กลุ่มเซลล์ได้ไปคุยกันนะครับพี่น้องครับ ได้หนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันประการที่สองครับพี่น้องครับก็คือรักพระคำอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ถึงบทเรียนของหนามที่เปาโลได้หนุนใจพี่น้องในคริสตจักรโครินธ์นะครับคำว่าหนามนั้นคืออะไรพี่น้องครับพอจะรู้แล้วหนามนั้นคือในสำหรับชีวิตของเปาโลและหนามนั้นคือในชีวิตของเราทั้งหลายคืออะไรครับพี่น้องครับบางทีอาจจะเป็นความยากลำบากการดูหมิ่นพี่น้องครับความเจ็บใจเจ็บกายใจจิตวิญญาณความคิดอารมณ์และความรู้สึกนี่คือหนามเมื่อเราได้เดินอุทิศชีวิตเดินในนิมิตของพระเจ้าเมื่อเราเดินในนิมิตของพระเจ้าเราจะต้องเผชิญกับหนาม ดังนั้นคุณคิดว่าหนามในชีวิตของคุณคืออะไรครับพี่น้องครับ ให้เราได้ตอบคำถามในเซลล์นะครับพี่น้องครับประการที่หนึ่งในที่ที่ผ่านมาบทเรียนของชีวิต พี่น้องที่รักครับบทเรียนเรื่องหนามคือเป็นบทเรียนของชีวิตที่เปาโลเรียนรู้ถึงความอ่อนแอของเขาเพื่อที่จะยกย่องพระเจ้า พี่น้องครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับจึงมีคำถามว่า เราสามารถที่จะเป็นพยานโอ้อวดความอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในกลุ่มเซลล์ให้พี่น้องฟังอย่างไรพี่น้องลองคุย เป็นพยานพระเจ้ายิ่งใหญ่อย่างไรพระเจ้านำอย่างไรพระเจ้ามีอะไรสำหรับชีวิต ประการที่สองเป็นนะครับบทเรียนเล่ห์กลของศัตรู จุดประสงค์ของศัตรูมันพยายามที่จะโจมตีเรา ในทุกรูปแบบเพื่อจะทำให้เราห่างเหินจากทางแห่งความชอบธรรม มันพยายามขัดขวางเราทุกอย่างดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ท่านคิดว่าเราจะมีชัยชนะเหนือศัตรูอย่างไร แต่ในบทเรียนนี้เราจะสังเกตเห็นว่าศัตรูมันพยายามที่จะโบยตีข้าพเจ้าพี่น้องครับ ดังนั้นให้เราเรียนรู้เล่ห์กลของศัตรูที่เราจะเรียนรู้จะพึ่งพาพระเจ้าที่จะเอาชนะศัตรูให้ได้ ประการที่สามบทเรียนของจุดอ่อนและจุดแข็งชีวิตของมนุษย์เรามีทั้งจุดอ่อนและก็จุดแข็งเราจะทำไงล่ะครับพี่น้องครับเพื่อเราจะไปสู่ไปจุดที่ยอดเยี่ยมพี่น้องครับดังนั้น จุดประสงค์ของศัตรูพี่น้องครับนะจุดอ่อนและจุดแข็งคืออะไรครับเรามีวิธีรับมือกับความอ่อนแอและจุดอ่อนของเรายังไงเพื่อเราจะก้าวไปข้างหน้า เปาโลก็แนะนำในพระธรรมสองโครินธ์ได้บอกพี่น้องครับประการที่สี่ประการสุดท้ายบทเรียนที่จะพาเราไปสู่พระคุณของพระเจ้าพึ่งพาพระคุณ เปาโลบอกว่าความอ่อนแอมีที่ไหนฤทธิเดชอำนาจของพระเจ้าก็แข็งแกร่งขึ้นที่นั่น ดังนั้นขอตั้งคำถามว่า ความอ่อนแอของเรามีประโยชน์ต่อชีวิตของเราอย่างไร อย่างไรครับพี่น้องครับทำให้เราได้สำนึกในพระคุณและความรักของพระเจ้า เรียนรู้ที่จะพึ่งพาฤทธิ์อำนาจ ที่มาจากพระเจ้าพี่น้องที่รักครับก็ขอพระเจ้าอวยพร พี่น้องครับหลักใหญ่ที่สามคือต้องต้องรักผู้อื่นนำผู้อื่นหนุนใจผู้อื่นเป็นพยานสื่อสารถ้อยคำของพระเจ้าสื่อสารความรักของพระเจ้าสื่อสารข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่จะนำคนอีกมากมายมาสู่อาณาจักรและแผ่นดินของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องในบทเรียนเซลล์นี้ที่จะเป็นบทเรียนแห่งพระพร นำพลังนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่หัวใจของพี่น้องที่เราทั้งหลายจะมุ่งมั่นตั้งใจในการเข้ากลุ่มเซลล์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกคนนะครับพี่น้องครับสู้ๆนะครับสวัสดีครับ